เขาเจ้าต่อรองก่อนอยู่
ตัวนั้นมันใหญ่กว่าตัวนี้
งัวเถิกหน่อย
อย่าขาย
หมอปลา
อ๋อหมอปลาบ่
ครับ
เพิ่นว่าจักบาทล่ะ
16 100
โอ้ 16 กับ 100 ครับ เพิ่งสองนี่เนาะ
กำลังขอเพิ่นอยู่
ขอใครบ่ได้ซื้อขอเอาติ ขอซะขอซะ
เป็นของขวัญปีใหม่เนาะ
ของขวัญปีใหม่ให้เราซะเราขอ
พูดได้ละ
เอาหมุนเข้ามาบาทนี่ เอาไว้จังได๋เข้ามานั่น
ฮะ คู่นี่ 18 18
18
ตัวเดียวนี่นะ
ตัวเดียว 6,000 โอ้ มันเป็น 8,000
โอ้ย ชื่อจะกะยาแต่ว่าจะละ
เป็นงัวเถิกหน่อยพี่น้องเขาเจ้าต่อกัน เฮ้ยงัวสิส้นนี่ถอยออกดิ มาต่ออยู่หน้าหม่องงัวโรงพยาบาลนี่ดีเด้อดีเด้องัวส้นตายหลายคนแล้วเด้อนี่เด้อ ต่อไปต่ออยู่ท่าโรงงัวบัดนี่ นั่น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 เห็นบ่นั่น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  มันบ่ได้ ระวังดีๆ เจ้าข้าต่อออกมา ห้อยพอดกอยู่ดึงออกมาพี่ดึงออกมาพี่ ดึงออกมาดึงออกมา โอ้ย สะเด็ดนั่นเด้นั่นเด้ แม่บอกไงมันยังหายอยู่เด้นั่นน่ะ ข้าต่ออยู่ส้นอยู่นี่แหละ
22ครับ
เป็นเถิกหน่อยพี่น้อง
เพิ่นว่าหมอปลา
เอาหมอปลาเบิดบ่อันแม่ลูกก็แม่นบ่
ตัวเดียว
ตัวไหนไม่รู้บ่
แม่ลูกเจ้าบาทบ่แม่ลูก
22
โอ้22บ่แม่นั่น
โตได้หมดมือ
โอ้ยังต่อได้อีกอยู่อันนี้ขายแล้วเป็น
ขายแล้วขายเขาแล้ว16พอ
ขายเรียบร้อยแล้ว
16 100
16 กับ 100 โอ้น่ะเขาเจ้าต่อมือสองมือสามเนาะ
เขาบอกน้อย
เขาเจ้า
เขามาของน้อยเนาะ
ของน้อยๆเนาะ
ปลาหมอปลาเนี่ย
เมียมักแบบไหน
เข้ามา
โอ้เมียมาลำอยู่บ่
บ่แม่นมื้อหนึ่งหัวแดงเด้
หัวหัวแดง
มื้อนั้นหัวแดง
เออ โอ้เขาเจ้าซื้อขายกันแล้วพี่น้องแต่ว่าเขาต่อกันมือสองมือสาม อันนั้นเศร้าสองมาสั่น เขาก็ยัง ต่อรองราคากันอยู่
10 กว่าเลยขายไปมันรู้
แม่ก็ลูกให้10เดียว
เอามันนี่ไปตลาดเขาลุกก็ทราบก็500ไป
ลูกเป็นตัวผู้ โอ้ลูกพวกใหญ่นี่จักบาทละนี่
30,000ครับ
โอ้แม่ลูกนี่เนาะ เป็นว่าแม่ลูกนี่30,000ว่าซั่นพี่น้อง โคตรมันเด้บาทนี่
ครบนั้น33,500ครับ
โอ้นี่ลูกเพิ่นลูกเถิกคือกันเนาะ นี่พี่น้องลูกเพิ่น
แม่นาง13,900ครับ
นี่แม่นางนี่13กับ900 13,900 อันนี้ก็ลูกเทิกเนาะนี่โคมหัวลุนนี่ สามเท่าไหร่ก็หัวลุนนี่ เน็ต
33,500 ครับ
33,500พี่น้องตัวนี้ นี่ 33,500นี่ลูกเพิ่นนี่ลูกงามๆนี่ ราคานี่ต่อได้เนาะเน็ตเนาะ
ได้ครับ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
061 ครับ
061
051 ครับ
051
0907 ครับ
0907ผู้ใดสนใจพี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาหาหอยเน็ตเพิ่นโลด เป็นแม่ลูก ราคาต่อเอาพี่น้องเพิ่นห้องซื่อๆดอก งัวนี่ก็สิสูงแม่นี่สูงประมาณ104อยู่ฮอดอยู่พี่น้องแต่ว่าแม่นั่นบ่ฮอดแม่น่ะ ลูกเถิกเบิด ราคาต่อเอา ผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเขาสอบถามเบิ่ง โอ้ฮะ
60
ฮอดอยู่บ่105นี่ละ เท่าใดราคาเพิ่น จักได้จักบาท ตัวก็สั่งจะให้เพิ่นเขาเจ้าบ่ซื้อบ่ได้เขาบ่ให้เขาบ่ขายนะ เท่าใดราคามัน
ว่าเศร้า ว่า 33
เอ้าคือเว้าหลายแท้
โอ้ยเด้แค่สามตัวอยู่
บ่เขาเจ้าต่อเขาเจ้าให้เท่าใดล่ะ
จักมันให้เท่าไหร่
นี่เขาเจ้าขายกันแล้วนะเขาเจ้าซื้อขายกันแล้ว เขาเจ้าให้เท่าไหร่ล่ะ
ขายละ31 200
โอ้ 31,000 31,000กับ200ขายเรียบร้อยแล้วพี่น้องไปเนื้อ ไป จักบาทละนัวด่างนั่น ราคามัน ฮอดหมื่นอยู่บ่ สองตัวนี่
โอ้ยยังเรียกว่า 16,000 กูเด้
ฮะ
16,000
ห่วยมันแม่นบ่ล่ะ
เด้เรานำอยู่น่ะ
ตัวเอื้อยมันได้10,000ลูกมันได้ 16,000 บ่
ไม่ใช่ว่าโทษเราว่า 16,000 คู่นี่
มันแม่นฮอด 16,000 อยู่บ่ ไปขายใส่ฮอด 16,000 ดังๆสิเขาก็สิให้ 8,000 ซั่นตัว จักบาทละยายร้อย จักบาทละสองตัวนี่
ตัวนี้ว่าจะได้ 15,500
โอ้ 15,500 เกือบฮอด 16,000 ตัวนี้ เพิ่นว่า 15,500 ว่าซั่น แม่ลูกนี่เด้อซั่น
เดี๋ยวลูกมันไปทาง
15,500 บาทติ
ค่ะแม่น
เพิ่นว่า 15,500 ของแม่อ้อยพี่น้องแต่เพิ่นหนาวเบอร์เฮาเบอร์ใดล่ะ
097
097
171
171
4234
แล้วก็
423
4234เด้อพี่น้องเด้ออันกล้วยด่างนี่พี่น้องนี่ 15,500 ว่าซั่นสองตัวนี่ล่ะ แต่ว่าเป็นตัวแม่เบิดบ่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง เป็นแม่เบิดอยู่ ตัวแม่เบิดทุกตัวพี่น้อง เป็นงัวแม่อยู่ผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามา เถิกอย่างนี้ลูกกับแม่ซ้ำกันล่ะ ลูกสิใหญ่กว่าแม่แล้วเนาะ
ครับใหญ่กว่า
ลูกเถิกลูกบอกเคเอฟบอก
รอด8,000นานซื้อให้อยู่จักลูกบอกเคหยังบุนี่
จักเคหยังติ แต่ว่าเป็นแม่ลูกลูกแรกเด้อเนาะ
ลูกแรกเด้อ
เพิ่นว่าลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าลูกแรกว่าซั่น
แม่ลูกลูกแรก
แม่มันนี่สูง120เท่าไหร่
130อยู่ดอก
103 103เนาะ นี่พี่น้อง130ลูกตัวเถิกเท่าไหร่ราคาเพิ่น สร้างรถนะ แล้วก็ 30,000
31,000
โอ้ 31,000นี่พี่น้อง ไปแล้วลูกวันนี้สร้างมันดอกของหอยวนเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่นี่แหละ
เบอร์เขาเบอร์ใดบัดนี่
085
085
643
643
5887
5887แม่กับลูกแม่กับลูกพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรมาเลย งวดเล่เนาะคุ้นได้เนาะ
คุณได้ครับ
ได้ยักเดือนยักปีแล้ว
โอ้ยมันสิบ่2 ปีแล้วงัวสม
โอ้งัวสองเลยเนาะ
เสื่องได้ละงัว
สมเป็นแล้ว สูงเท่าไหร่ความสูง คิดว่า
140บ่ขาดครับ
140บ่ขาดเพิ่นว่า อายุก็2 ปีเพิ่นว่าพี่น้องสดพอดีคุณเนาะ
พอดีคุณพอดีเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้
พอพันธุ์ก็ได้คุณก็ได้พี่น้อง
ทำมันใหญ่มัน
หำใหญ่หำดีตินี่พี่น้อง เฮ็ดพอพันธุ์ได้เด้อเพิ่นว่าพุ่นหำเลยบางใหญ่หนึง เท่าใดราคาเปิดไว้
25ครับ
25,000พี่น้องผู้ใดสนใจสายขุน โทรมาหาชัยมงคลฟาร์ม ราคา25,000เบอร์ติดต่อเบอร์ 090
3571
3571
962
962พี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้องัวเล่เด้อโทรมาเลยเด้อ มีเตวิลาวันเนาะได้กินแซ่บมันบ่
มาตลาดนี่ขายดีได้ขายถูกแต่มาขายดูได้ขายดี
โอ้ตลาดนี่ขายถูกแต่ให้ได้ขายดี
ขายดีอยู่
แต่ต้องขายถูกเนาะ
เออถือมันเขาซื้ออยู่นะ
โอ้
เขาซื้อ
มีคนซื้ออยู่ปกติ
ตลาดคนกับหลายมันหนาวมันนี่เนาะ
มันหนาวมันหนาว
เออ
หนาวแห้ง
ขอค่ารถเนี้ยขอค่ารถไป
12นะ
เจ้าซื้อไปเลี้ยงดิ
12หลาย12มันยังเมียนหลายคน
โอ้ลูกมันนี่บ่
30,000พุ่น
ขอรถขอค่ารถเนาะ
ขอค่ารถเพิ่น
เจ้าได้ไปส่งข่อยไหน
ไปส่งไสล่ะตาบ้านนี่บ้านใดล่ะ
ผลิตนะครับ
โอ้ผลิตมันทางเมื่ออยู่บ่น่ะนะ
เออ
บ้านไหนนี่นี่หมอนี่ไปส่งก็ได้นี่ หมอน้อยๆนี่มีรถอยู่บ่
เอาขอค่ารถนี่
13ละผม
เอา12ละไป
เนาะ
ฮะ
500 500เพิ่มอีก500
500นะ
นี่ดิ
12
อันนี้
500แก้ว
12 500แกไปส่งพร้อม
โอ้บ่ได้แก้ไปส่งมันยังบ่หลายผมนะผมเสียค่าไปเฮ็ดอาหารนี่
500 2ละไป เอาบ่ไปส่งนะ12ไง
อ่า
ยกไง
จกจกจกเอาเงินจ่ายเพิ่น
12นะ
700เอา
โอ้ยอย่าไปให้ลูกตรงนั้น
12 อยากแยก
แยกรถ
เอาสี่ไปเอา 2,700 ไป
2,700 12,700
เอาขาย 12,700 เลยนี่
มันสิค่า 12,500
อ๋อ ผู้หนึ่งให้เจ็ด ผู้หนึ่งให้ห้า เอาให้เพิ่น ให้เพิ่น นับให้เพิ่นเลย นับให้ นับให้
12,500 มา
เออ เอาไป
หก หก เอา ค่ารถนะ พอดี 600 เอาให้เพิ่น 600
โอ้ 600 600 พอดีแหละ
15
โอ้ย เน็ตขึ้นได้หลาย
เนาะ ขึ้นได้หลายเนาะ
ได้ 15
เออ ว่าสิขาย 12 ได้ 15 ว่าติ โอ้ ได้การเลย เถิกหน่อยนี่พี่น้องเพิ่นซื้อกัน นี่ 12 กับ 600 บ่
ปัญหามันบ่ได้แทงเขา
ได้นี่ งัวเนื้อ มาเอาแม่งัวเนื้อนี่ พอดีได้ลงเขียงนี่ เท่าใดราคามัน
15 ครับ
15 บ่ เพิ่นว่า 15 ว่าซั่น ราคาตัวนั้นเนาะ นอกบักใหญ่เนาะ
ครับ
15,000 เพิ่นว่าราคาฮ้อง ตัวนั้นเด้ ทางท้ายรถนั่นเด้
บ่จักครับ
โอ้ เฮามีตัวเดียวเนาะ แม่นครับ สายเนื้อพี่น้อง เป็นงัวไทย งัวพม่าหรือแบบเนาะ ทรงพม่าพี่น้อง ราคา 15,000 ของฮ้อยสำเร็จ ผู้ใดสนใจอยากได้เฮ็ดเนื้อก็โทรมา เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
092
092
757
757
9643
9643 เด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวเนื้อพี่น้อง งัวเถิกเนื้อ 15,500 ว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาไปใส่ฮะ
ผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาไวๆ งัวเนื้อ งัวเนื้อ ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าต่อได้อยู่ดอก เพิ่นว่า แม่นางประกันท้อง ได้ท้องจักเดือนแล้วเนี่ย
7 เดือนกว่าสิเข้า 8 เดือนแล้ว
สมยังไป
สม นี่หยัง มีใบมีหลานเดี๋ยว
KF72 บ่หรือ 32 KF78 นี่เนาะ นี่พี่น้อง เอางัว F ตัวนั้นนี่ไหม งัวจด F อย่างดีพี่น้อง F1 อ่ะ เพิ่นว่ามันท้องว่าซั่น เพิ่นว่าบ่แพงเด้ล่ะ เพิ่นจะเพิ่นเจ้าของเพิ่นไปเอาใบอยู่
สวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับ ปีใหม่ ครับ เพิ่นว่ามันท้องนี่เดี๋ยวเจ้าของมันกำลังมา ประกันท้องบ่ คันบ่มีท้อง
ขึ้นได้ ขึ้นได้
ครับผม นี่ดิลูกยัง
จะบาทกว่าใหญ่
ลูกช็อกโกแลตตัวนี้
ห้อง
ฮ้องไว้ซื่อๆ ลดได้อีก
ห้อง
ฮ้องไว้ซื่อๆ ลดไว้อยู่เพิ่นว่า ประกันท้อง 25,000 แต่ว่าฮ้องไว้ซื่อๆ ลดได้อีกอยู่ ก็ลดได้หลายอยู่
หลายไปอยู่นี่
หญ้าบ่มีเลยช่วง
จับได้ใบได้
จับได้ใบได้เพิ่นว่า สูงเท่าใดล่ะ
สูง 140
104 ฮ้องไว้ 25 เนาะ นี่พี่น้อง แม่นั่นเด้ซั่น
แม่นั่น 19,500
โอ้ แม่นั่น 19,500 แม่มีลูกบ่แม่นี่
นั่นคือสิมัน
แม่หมันเนาะ เฮ็ดเนื้อเนาะ พี่น้องเพิ่นว่า 19,500 แต่ว่าแม่นี่ผสมช็อกโกแลตไว้ ราคานี่ 25,000 ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ส่งเรียบร้อยเด้อเนาะ
บ่ไกลก็
บ่ไกลนี่ส่งมันว่าหันไกลนั่น
100 โลขึ้นไปก็คิดค่าน้ำมันจักหน่อย
โอ้ ตาม 100 ลงมานี่ส่งให้ฟรีเลย หันได้ราคานี่เนาะ ห้อยแผงเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อเบอร์
084
084
154
154
0204
0204
ตะกี้มันเป็นงัวฟาร์ม
เนาะ นี่พี่น้องเพิ่นว่างัวฟาร์ม มันแม่นบ่ล่ะ 0204 เนาะ เปลี่ยนเบอร์ใหม่บ่
เบอร์เก่าล่ะ
เอามันคือ 0204 เนาะ สุดท้ายเนาะ นี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาหาห้อยแผง ไหลหลุดๆ ไม่ห้อย เริ่มไม่จูงมาไหม ว่ามันฟาน ว่ามันฟานบ่แม่นเนาะ โอ้ ฟาน ฟาน มันกัด มันกัด มันกินเชือกบ่ คือใส่โซ่ไว้ ห้อยเริ่ม มันกินเชือกบ่ คือได้ใส่โซ่ โอ้ เปลืองเชือก โอ้ อีนี่กินเชือกเนาะ ได้ล่ามโซ่ไว้ โอ้ พอยศเนาะ แหนเชือก เอาหมูขี้เตะปากหมูบาดดีดสนหมูก็เป็นบาด เป็นแม่ลูกกันเบิดบ่ได้หลายในหลายรุ่น
แม่ลูก แม่ลูก
จักโตล่ะ
สองโคมนี่ สี่โต
โอ้ สองโคมสี่โต อีนั่นมันตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
โอ้ นี่พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้จากสำคัญได้ใส่โซ่ไว้ เท่าไหร่ล่ะสี่โตนี่ราคาเพิ่นนั่น
ขายเพิ่นน่ะโคมละ 11 บ่
โอ้ โคมละ 11 คอกเพิ่นได้เฮ็ดกรงเหล็กไว้บ่ล่ะ <laughs> แต่ว่ามันจะกินเชือกเด้ตัวนี้ ยำเชือกมุนอุ้ยปุ้ยพุ่นน่ะ
เออ
ป๊าด กล้วยอย่างไรงัวมันอึดหญ้าบ่ คือบ่
มันสงสัยหญ้ามันแห้ง
หญ้าแห้งเนาะ
ปีนี้มันแห้งมันแล้ง
ปีนี้แห้งแห้ง
แม่น
ยำเชือกเจ้าของ
มันนี่นะกินเชือกกินหยัง
โอ้ ได้เฮ็ดโซ่ไว้ ได้ใส่โซ่
ปอกประกอบปากกามันน่ะมันกินเลย
ปากกาก็กิน
หมดแล้ว
ปาด โอ้ มันบ่เป็นหยัง เอากินเข้าไปเนาะ
บ่เป็นหยังมันก็ดี
ธาตุมันแข็งเนาะ
จ่อย
โอ้ ได้ใส่โซ่ไว้พี่น้องเด้อ เพิ่นได้นี่ แต่ว่าเพิ่นขายแล้วล่ะ เพิ่นขายแล้ว โคมละ 11
เลี้ยงง่ายงัวผมนะ
เนาะ
เข้าไปร้าน
ง่ายจังได๋จนว่าได้เอาโซ่ผูก
เข้าไปร้านเขาขายสิ่งของวัสดุน่ะ ซื้อเสื้อออกมาเลย
จนได้เอาโซ่
ม้วนละม้วนละม้วนออกมามันกิน
เนาะ
ได้เอาโซ่ผูกเอา
กินเสือกได้ใส่โซ่ทำไว้
ขายแล้วให้ลูกมันนี่
ขายเบิดแล้ว โอ้ พิลึกเนาะ
งัวลาดขายง่าย
งัวลาดมันขายง่ายอีหลีแล้ว ผู้ใดตั้งฟาร์มก็จะเลี้ยงเด้องัวใหญ่ เลี้ยงงัวลาดเนี่ยมันจะขายไว
แม่น
จูงมาคนไล่ซื้อแซวๆ โลดเด้อ อันซุมใหญ่ๆ แดงๆ ยางงามๆ น่ะคนบ่ได้ถามหาเด้นั่น แต่ว่ารุ่นนี้เขาเจ้าถามดี
3,000 4,000
เนาะ แต่ว่าราคามันหาบ่แพงเท่านั้นล่ะ โอ้ เงินว่าได้กินเสือกเจ้าของได้ใส่โซ่ไว้ โอ้ รุ่นกินเสือก
สี่ตัวนี่
เพิ่นขายแล้ว ขายหมื่นกว่าบาท 11,000 หนึ่ง เนี่ยมันกินโซ่ เขาเจ้าเลยขาย มันกินเสือก ได้ใส่โซ่ไว้เด้อนั่น
จักบาทโคมนั่น
โคมอยู่รถคันนั้น
โคมนั่นจักบาทโคมนั่น
โคมนั่นก็ 11 คือกัน
11 คือกัน อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ 11 คือกันนี่
ตาย
<laughs> เอาโซ่หมาพานมาใส่ไปตลาดนางัวหนึ่งว่าบ่มีงัวเบิดลงเบิดละนิดหน่อยเหลือบ่หลายพี่น้อง งัวนับมือเบิดไปเรื่อยเด้มันบ่หลายมาเรื่อยเด้ ก็อากาศมันหนาวแน่แหละพี่น้อง อากาศมันหนาวมันก็เลยอัน นี่เห็นบ่บ่มีงัวดิงัวควายบ่ค่อยหลายมันเบิดละพี่น้องเริ่มเบิดละ มันบ่ได้มี เดี๋ยวเบิดไปครับก็สิขึ้นราคาดอกราคาก็ขยับดอกแต่ว่าช่วงนี้มันยังเบิดบ่คักอยู่ มันก็ยังมีมาเรื่อยๆอยู่ ต้นบ่ติ
8,000 บาทงัวแม่นาง
แม่นางราคา 8,000 บาทบ่ฮอดหมื่นเพิ่นว่า สาวหน่อยเนาะราคายังสิต่อได้อีกอยู่
ต่อได้หน่อยๆเลย
ต่อเลยบ่หลายเนาะส่งบ่บาทนี่ไกลไปได้ส่งนี่
คันส่งก็ตามระยะทาง
โอ้ <laughs> บ่แม่นส่งบ่ได้ส่งฟรีเนาะ
ห้อยกำไร
ส่งเอาเงินกำไรร้อยเดียวนึงเพิ่นว่าบ่ได้ส่งเงินฟรีเด้อ
โอ้
8,000ที่ซื้อๆนี่เนาะ
8,000ทวนๆ
ต้นทวนลดได้ก็บ่เกิน100 200
ครับ
ห้อยโบเบอร์ติดต่อเบอร์
097
097
159
159
1321ครับ
1321พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาด่วนๆ อูฐ
5,000เจ้าซื้ออยู่บ่
ปานอูฐทะเลทรายบ้านนี้ หลังกงคงนงว่ามันอูฐ <laughs> เขาเจ้าว่าเอาหญ้ามันกินบ่เนาะ เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสมัยได้กี่มันราคาหลักแสนพุ่นเด้อแม่งสิ อูฐทะเลทราย เขาเจ้าจังขายกันได้พี่น้องนี่ ขายแต่แม่มันนี่ 9,000ว่าซั่นเขาเจ้าว่า นี่ สูง145พุ่นเด้พี่น้อง บ่ได้ต่ำบ่ได้ได้ความสูง พุ่นน่ะ มีแต่กระดูก เขาเจ้าขายกัน 9,000ว่าซั่น ว่ามันอูฐทะเลทราย
ใส่ผงชูรส
เนาะ ผู้เลี้ยงก็ทรมานฟาร์มโพดเนาะ บ่ได้มันกินหยังได้ผู้เลี้ยงก็ได้จะเลี้ยงหยังได้ดอก เบิ่งแน่อะไรไหม โอ้ย เขาเจ้าสิซื้อไปเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ ขุนมันก็สิขึ้นอยู่บ่ขุนแบบนี้ หัวอาหารก็สิบ่เบิดหลายกว่าโตพุ่นบ่ เอาไปใส่ตับเนาะเอาไปกิน โอ้ยหูก็ยาวเพราะหูบาดนี้
มีติงมีดินตามไป
สมัยแต่กี้เพิ่นเป็นราคาเด้อหูยาวๆเนาะนี่เนาะ อันนี้หูยาวปานนี้เขาเจ้าก็ให้กันหลายอยู่เด้แต่ก่อนนั่น สมัยคุมื้อนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เห็นก็อยาก
เนาะ ปูด อูฐทะเลทรายแบบงัวเล่ ให้เพิ่นเท่าใดล่ะ
ให้ 22
เพิ่นจะได้เท่าใด
ว่า 25,500
โอ้ เหลือหลายเนาะ เหลืออยู่ 3,000 กว่า เป็นงัวเล่ คือบ่ขายให้ลาวโลด
ขายแล้วรูปหลาย
ลูก
เอากำไร เอากำไรนำบักแดงอ่ะ
พูด
เอาก็เลยตัวใหม่เนาะ
สี่ไปตัวคุณละ
บักแดงก็ได้ 25 ไป
เนาะ โอ้ นี่พี่น้อง เพิ่นจะได้ 25
เมื่อพี่มันหลายตัว
ผู้ขายก็จะได้ ผู้ซื้อจะซื้อ 22 22 กับ 100 หนึ่งเนาะ ให้เฮ็ดใบเนาะ สูง 104 พุ้นเด้เนาะ
ประมาณนี้
เนาะ เป็นเถิก เป็นเล่ เล่เลือดเท่าไหร่ซ้ำ เลือด 50 บ่
ขายบ่ จักประมาณนี้แหละ
เนาะ เพิ่นให้ 2,500 ล่ะ ยังหลบอยู่
ให้ข่อยก็ได้
ไปว่าท่านที่แรกเขาจะซื้ออยู่
ว่าเล่พี่น้อง
งามงาม
เขาเจ้าต่อกันอยู่ ช่วงนี้งัวบ่เข้าตลาด งัวมันอยากเบิด กับอากาศมันก็หนาวแน่พี่น้อง งัวมันก็เริ่มลดลงแล้วพี่น้อง เริ่มลดลงเรื่อยๆ งัวมาตลาดมื้อนี้บ่ฮอด 30 โตดิ บาง 20 กว่าโตนี่ล่ะพี่น้อง มันเขาเจ้าซื้อขายกันแน่ก็เบิดแล้วล่ะ เหลือบ่หลาย
เบิดแล้ว มัน
เนาะ มันเบิดแล้วเนาะ งัวเริ่มเบิดแล้วเนาะ เพิ่นว่างัวเขาเจ้าขนออกต่างประเทศเบิดแล้วว่าซั่น งัวมันลิ้นหน่อยลง เหลือบ่หลาย เหลือแต่ซุมขี้ลายๆ จ่อยๆ นี่แหละยังอยู่ ซุมมันงามเขาเจ้าก็ส่งเข้าไปเวียดนามเบิดแล้ว เหลือแต่ซุมจ่อยๆ ไว้ให้คนไทยเลี้ยง คนไทยเบิ่งพี่น้อง อากาศเย็นแฮงเด้พี่น้องมื้อนี้ อุณหภูมิเหลืออยู่แค่ 10 องศาเด้ ทั้งพังโคน อำเภอพังโคนพี่น้อง อากาศหนาวแฮง อากาศเย็น แต่ว่างัวก็บ่ค่อยหลายพี่น้อง งัวเวียดนามซื้อส่งออกประเทศนอกเบิดแล้ว เหลืองัวบ่หลาย เอามันม่านว่าซั่น ห้องอันเวียดเอียบ่เฮืองไผ
เวียดเอียบ่กล้าซื้อหรอกครับ เวียดเอียเนี่ยนั่งอย่างเดียว
บ่
นี่ผมมาเวียดเอีย
โอ้
เวียดเอียบ่กล้าซื้อแล้ว
มันสิออกเดือนไหนแล้วนี่
แต่ว่าอย่าเนี่ยเด้อ คันบ้านนอกนี่สู้เพิ่นบ่ได้เด้อ
โอ้ นมมันเริ่มลงแล้วตัวนี้
ผ้านี่ล่ะ
จักหมื่นแล้วนี่ จักบาทแล้วนี่
รุ่นนี้มันสิออกกุมภานี่เนาะ
เท่าใดราคามัน
ว่าสิขาย 18,500
โอ้ อยากขาย 18 หัวบ่มี มันบ่มีเขาเนาะ
บ่มีเขา คันผิดก็ผิด
เนาะ ผิดหม่องบ่มีเขานี่เนาะ
บ่มีเขาบ่
หม่องตีก็ตีบ่มีเขานี่เนาะ
บ่มีเขา คือเป็นเขาว่าสันแท้
ราคาห้องไว้ 18
แม่นแล้วครับ
อยากขาย
อยากขาย
ส่งไกลไปได้ละบาดนี้
ส่งก็คุยกัน ส่งก็ได้
โอ้ ส่งเอาเงินบ่หรือส่งฟรี
ก็เอาเงินเติมน้ำมันอยู่
โอ้ เอาเงินเติมน้ำมันเนาะ
เงินเติมน้ำมัน
เอาคือหายแท้ล่ะ
มันหงุดหงิดเลย
มันหงุดหงิด มันอยากออก โอ้ แม่ม่านเนาะ มันหงุดหงิด มันสิออก
หงุดหงิดเด้
ประกันให้เพิ่นบ่ท้องนี่
ประกันครับ
ประกันท้อง
ล้านเปอร์เซ็นต์ จกเบิ่ง จกเบิ่งบ่เอาก็ได้
โอ้ จกเบิ่งซื่อบ่เอาก็ได้เนาะ
บ่เอาก็ได้ จกเบิ่งซื่อ
นี่พี่น้องเพิ่นประกันท้อง
10 นาที คันบ่ดิ้นก็บ่เอาเงิน
เพิ่นว่าหมื่น โอ้ย 18,000 เนาะ
18,500
8,500
200 300
แต่ว่าส่งนี่ส่งเอาเงิน บ่ได้ส่งฟรีว่าซั่น เบอร์เฮาเบอร์บัตรเบอร์
เบอร์เฮานี่ เอาเบอร์ตู้แผง
เบอร์ตู้แผงก็ได้
เอาเบอร์เด้อ
ตู้แผงย่านเบอร์ เบอร์มา
094
094
227
227
0956
0956 ห้อยพดพี่น้อง
ห้อยพด
เพิ่นว่าบ่ฮอด บ่เอาแพงดอก เอา 18,500 ก็พอเพิ่นว่า บ่ น้อยบ่ เพิ่นว่าโพด โพด ห้อยพด นี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาโลด เพิ่นว่าประกันท้องให้ แม่มันบ่นี่
แม่คักๆ
ใส่ลูกเพิ่นเด้
มันน้อยซื่อๆ แต่ว่าน้อยแน่นใน
โอ้ น้อยแน่นใน
เออ มันเหลือตัวเดียวนี่เว้ย
5,700 ว่าติ
5,700
5,700 พี่น้อง
แม่นครับ
ราคาฮ้องหรือต่อได้อีกอยู่นี่
ต่อได้อยู่
เนาะ ผู้ใดสนใจก็โทรมา 5,700
5,700
เนาะ แม่เพิ่นให้ 3,000 ไป
จะสิได้บอกข้าว